เลิกจ้างประมาณ เก้าร้อย คนกับคนทำเกม Sony สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วในปีนี้กับปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะบอกว่าบริษัทเทคโนโลยีต่างๆทั่วโลกมักจะมีตัวข่าวหลุดข่าวประกาศกับตัวเลขแบบนี้ออกมาแทบไม่เว้นในแต่ละเดือนกับช่วงเวลานี้ แต่สำหรับ Sony ที่มีจิมไรอันเป็นหัวเรือใหญ่ใน Sony Interactive Entertainment อยู่และกำลังจะวางมือ
Hi everyone,
และลาออกจาก
I'm Jim Ryan,
บริษัทในอีกไม่
President and C E O of Sony Interactive.
กี่วันข้างหน้านี้แล้วนั้น ก็ได้มีการประกาศ
I'm delighted to be here today to introduce what's next for PlayStation five.
ข้อความ ออกมาอย่างเป็นทางการ ในตัวเว็บไซต์เมื่อ ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมากับการเปลี่ยนแปลง
We're now into the third year of the life cycle of P S five,
ครั้งยิ่งใหญ่ ในสายงานธุรกิจด้านวิดีโอเกมของ Sony
and we've been fortunate to have so many fan-favorite titles released on the platform.
อย่างทางฝาก ฝั่ง PlayStation ที่พนักงานทุก คนในองค์กร
What's even more exciting is that developers are just scratching the surface of what's possible
นี้ก็จะได้รับข้อความ และสาร นี้กันอย่างครบถ้วน ว่า Sony Interactive Entertainment ได้ประกาศแผนการที่จะ
with the gaming experiences they create.
เริ่มลดตำแหน่งงาน
Today, you'll get a glimpse into some of the most breathtaking and imaginative content that will be coming to P S five
ประมาณเก้าร้อย ตำแหน่ง หรือประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ของพนักงาน บริษัท Sony Interactive Entertainment โดยตัวบทความที่ผ่านการกลั่น
and PlayStation V R two. And now,
กรองมาอย่างดี
David Wade.
ซึ่งทาง aconztv ก็ได้แปลออกมาในบางส่วนให้เพื่อนๆได้รับทราบกัน
Enjoy the show.
กับตัวข้อความที่ท่านประธานจิมได้กล่าวไว้ดังนี้ วันนี้ Sony Interactive Entertainment ได้ริเริ่มการลดจำนวนพนักงานของเรา ซึ่งรวมหมายถึง PlayStation Studio ด้วย และผมอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดขึ้น การตัดสินใจเหล่านี้เป็นเรื่องยากมาก แต่ก็จำเป็น และผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดมันก็ต้องโปร่งใส
Nice to see you.
ตัวผลกระทบจากการลดจำนวนพนักงานครั้งนี้ ได้แก่ Insomniac Game Naughty Dog ในด้านส่วนสตูดิโอที่อยู่สหราชอาณาจักรและในยุโรปก็ได้มีการเสนอไว้ อย่างในลอนดอนสตูดิโอของ PlayStation Studio จะปิดตัวลงทั้งหมด การลดขนาดลงในทีมสตูดิโอ Guerrilla และ Firesprite ตัวเป้าหมายของเราที่ PlayStation Studio คือการสร้างเกมที่ดีที่สุดสำหรับแฟนๆ PlayStation และชุมชนสตูดิโอทั่วโลกของเรา เครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation ห้า ก็เข้าสู่ปีที่ สี่ แล้ว และเราอยู่ในขั้นตอนที่ต้องย้อนกลับไปดูว่าธุรกิจของเราต้องการอะไร ในเวลาเดียวกันกับอุตสาหกรรมวิดีโอเกม พวกเราประสบกับการเปลี่ยนแปลงแทบตลอดเวลา ซึ่งมันได้ส่งผลต่อพวกเราทุกคนที่เป็นผู้สร้าง และในด้านของทางฝั่งผู้เล่นเกม ในนามของ PlayStation Studio กับตัวมาตรฐานคุณภาพที่เราต้องการให้เป็นนั้น มันจำเป็นต้องมีการประเมิน วิธีการดำเนินงานของเราใหม่อีกครั้ง และการส่งมอบตัวเกมต่างๆ ที่จะต้องรักษาประสบการณ์ทางสังคมออนไลน์ ช่วยให้นักเล่นเกมจาก PlayStation สามารถสำรวจโลกของเราในรูปแบบที่แตกต่างกัน เช่นเดียวกับการเปิดตัวเกมบนอุปกรณ์เพิ่มเติม เช่น พี ซี และฝั่งโมบาย มันก็ต้องใช้แนวทางและตัวทรัพยากรที่แตกต่างกันออกไป เพื่อที่จะรับมือกับความท้าทายเหล่านี้ PlayStation Studio จึงต้องเติบโต เราได้นำสตูดิโอที่ยอดเยี่ยม และประสบความสำเร็จมาสู่ครอบครัวของเรา เราได้ลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ รวมถึงความร่วมมือต่างๆ เราได้คัดเลือกผู้มีความสามารถจากทั่วทั้งอุตสาหกรรมของเรา และที่อื่นๆ แต่การเติบโตนั้นไม่ใช่ความทะเยอทะยาน PlayStation Studio มุ่งมั่นที่จะค้นหาวิธีการทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แน่ใจว่าเราสามารถสร้างเกมที่ก้าวข้ามขอบเขตของการเล่น และส่งมอบสิ่งที่ผู้เล่นคาดหวังจากพวกเรา เราพิจารณาสตูดิโอและผลงานของเรา รวมทั้งประเมินโครงการในขั้นตอนการพัฒนาต่างๆ และตัดสินใจว่าบางโครงการจะไม่ก้าวต่อไปข้างหน้า เพราะปรัชญาของเราคือการให้สิทธิ์ในการทดลองกับสิ่งสร้างสรรค์มาโดยตลอด บางครั้งในตัวไอเดียดีๆ ก็ไม่ได้เป็นเกมที่ยอดเยี่ยม จากการตัดสินใจครั้งนี้ เราขอแสดงความเคารพและขอบคุณอย่างจริงใจ ต่อผู้ที่จะต้องออกจาก Sony Interactive Entertainment สำหรับใครที่ยังคงทำงานกับ Sony Interactive Entertainment ต่อไป คุณจะต้องบอกลาเพื่อนร่วมงานที่รัก และต้องพบกับประสบการณ์ที่ยากลำบาก ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า เราต้องขอให้คุณอยู่เหนือสถานการณ์ที่ยากลำบาก คำนึงถึงคนรอบข้าง และปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ เรายังเข้าใจด้วยว่าสิ่งนี้ทำให้เกิดความเครียดต่อสุขภาพ และทางด้านจิตใจของคุณ เราจะให้การสนับสนุนพนักงานทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากการตัดสินใจครั้งนี้ รวมถึงการจ่ายผลประโยชน์ชดเชยพิเศษ แม้ว่าเราจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า Sony Interactive Entertainment จะมีตัวความเข้มแข็งที่ลดน้อยลง เรามุ่งมั่นที่จะมีความคล่องตัว และยืดหยุ่นในการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง มอบประสบการณ์การเล่นเกมที่ดีที่สุด ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต PlayStation Studio จะยังคงเป็นองค์กรที่นำโดยผู้สร้าง ซึ่งขับเคลื่อนด้วยการพัฒนาแฟรนไชส์อันเป็นที่รักของเรา และนำประสบการณ์การเล่นเกมใหม่ๆ ที่มีคุณภาพสูงสุด และนี่แหละครับก็เป็นสารนายใหญ่ของพวกเขาจากจิมไลอัน ที่ได้กล่าวบอกถึงพนักงานทั่วทั้งโลกให้รับทราบ และรวมไปถึงทางฟากฝั่งของเหล่าเกมเมอร์ เรียกว่าชัดเจนไหมครับ เพราะนี่ก็เป็นบางส่วนที่ผมเองหยิบยกนำมาเกือบทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าหากใครที่จะเข้าไปอ่านหรือแปลเอาแบบเต็มๆ ทางผมเองจะแปะลิงก์เอาไว้ในตัว description ของตัวคลิปนี้นะครับ ก็เรียกว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วกับ Sony ที่กำลังอยู่ระหว่างการปฏิรูปโครงสร้างในการทำงาน เพื่อปรับปรุงให้มันเป็นไปในทิศทางที่ต้องดีขึ้นทั่วทั้งบริษัท โดยในครั้งนี้หวยมันก็มาออกในภาคส่วนของธุรกิจด้านวิดีโอเกมจนได้ คราวนี้ก็มาในมุมมองของ aconztv กันต่อเลยนะครับ กับตัวเหตุการณ์ที่ช็อกสะเทือนในวงการวิดีโอเกม เมื่อยักษ์ใหญ่ในด้านนี้กับ Sony กำลังจะปรับตัวครั้งใหญ่ เพื่อการที่จะต้องนำพาพนักงานที่เหลืออยู่ ให้รอดต่อไปให้ได้กับโลกของด้านวิดีโอเกม ที่มีการแข่งขันกันดุเดือดเลือดพล่านที่สุดกับช่วงเวลานี้ จะบอกว่าการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่ทาง Sony Interactive Entertainment ได้รายงานออกมาในครั้งนี้ ผมเองก็มองว่าก็คงคิดมาได้สักระยะแล้วนะครับ ว่าจะเอาไงกันต่อดี ไม่ว่าจะเป็นยอดของตัวเลขของตัวผลกำไร ที่มันอาจจะดี แต่อาจจะดีไม่มากพอ และเพื่อนๆก็คงจะเห็น product ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เป็นฮาร์ดแวร์ออกมาใหม่ๆ สู่ตลาดที่อย่างบ้าคลั่งในช่วงปีที่ผ่านมา อย่างตัวฝาเพจและจอยหลากสี หรือตัวฮาร์ดแวร์อย่าง PlayStation Portal ที่ดูแล้วก็ยังเป็นแบบครึ่งๆกลางๆ หรือจะเป็นตัวชุดหูฟังแบบหลากหลายรูปแบบที่ออกวางจำหน่ายแบบลากยาวมาจนถึงต้นปีนี้กันเลยทีเดียว แต่สิ่งเหล่านี้ก็ยังคงไม่เพียงพอที่จะสร้างเม็ดเงินให้ทาง Sony มีตัวผลกำไรที่สวยงาม และรวมไปถึงตัวเกมต่างๆที่ได้คาดหวังไว้ ว่าจะสร้างรายได้ออกมาเป็นกอบเป็นกำ มันก็ไม่ได้ออกมาสวยงามดังที่คิดไว้ หรือจะเป็นการใช้เงินอย่างมหาศาล ในอดีตเช่นการเข้าซื้อกิจการค่ายเกมอย่างบันจี้ แต่ก็ไม่ได้สร้างรายได้กลับมามากเท่าที่ควร และตัวฟางเส้นสุดท้ายก็คงมาถึงว่าพวกเขาต้องทำยังไง หากอยากให้ Sony Interactive Entertainment ไม่เสียหายหนักไปกว่านี้ รวมไปถึงคู่แข่งในตลาด ก็มีตัวโปรโมชั่นหรือแคมเปญที่ทำให้พวกเขาต้องเล่นไปตามเกม และตัวฟางเส้นสุดท้ายก็คงมาถึงว่าพวกเขาต้องทำยังไง หากอยากให้ Sony Interactive Entertainment ไม่เสียหายหนักไปมากกว่านี้ อย่างการเกริ่นนำมาแล้ว ในช่วงการประกาศงบการเงิน เมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ว่าจะไม่มีตัวเกมออกจากทีม PlayStation Studio ของพวกเขาออกมาเลยในปีนี้ แต่สิ่งที่เตะตามากเข้ามาทดแทน กลับกลายเป็นการเข็นตัวเกมจากค่าย Third Party ที่ทาง Sony Interactive Entertainment ได้ไปร่วมทุนและได้สร้างพันธมิตรไว้ ก็มีจำนวนตัวเกมออกมาโลดเล่นที่มากผิดปกติในช่วงปีนี้นะครับ เหมือนกับว่าตัวสิ่งนี้แหละครับ จะต้องเป็นสิ่งที่ชดเชย ในส่วนที่พวกเขาต้องเงียบหายไป กับตัวเกมแม่เหล็กของพวกเขาในปีนี้ และนี่ก็เป็นมุมมองที่ aconztv หยิบนำมาฝากเพื่อนๆกันในเช้านี้ ก่อนที่จะไปดื่มด่ำ Final Fantasy ภาคที่ เจ็ด Rebirth บนตัวเครื่อง PlayStation ห้า และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ